ทีนี้มาดูเรื่องในมุมของสังคมกันบ้างค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังบอกว่ากระทรวงการคลังจะนำร่างพรบ Entertainment Complex เข้าสู่การพิจารณา วันนี้ประชุมครม.จะเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะคะ เขาจะเอาเข้าสู่การพิจารณาของครม.ในวันนี้ โดยสาระของร่างพรบเนี่ยเขาบอกว่า รับฟังประชาพิจารณ์ประชาชนเรียบร้อยแล้ว ประชาชนเห็นด้วยถึง 80% ในการมี Entertainment Complex นะคะ ไม่รู้ <laughs> โอ้โห
<laughs> เออ
คนไทยนี่ก็ชอบการพนันกันจริงๆเนาะ
เออ
นะ ก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ โดยร่างพรบอันเนี้ย ก็กำหนดประเภทธุรกิจว่าใน Entertainment Complex เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง มีห้างสรรพสินค้า มีโรงแรม มีร้านอาหาร มีสนามกีฬา มียอชต์แล้วก็ Cruising Club มีสถานที่เล่นเกม มีสระว่ายน้ำ มีสวนสนุก มีพื้นที่ส่งเสริม OTOP แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ แล้วก็กำหนดค่าธรรมเนียมในการ ใบอนุญาตของคนที่มาประกอบกิจการเนี่ยนะคะ ฉบับละ 5,000 ล้านบาท รายปีปีละ 1,000 ล้าน ต่ออายุฉบับละ 5,000 ล้าน รายปี 1,000 ล้าน และค่าเข้าสถานประกอบการคาสิโนของคนไทยครั้งละ 5,000 บาท อันนี้เป็นสาระสำคัญของร่างพรบฉบับนี้ แปลว่าทุกอย่างมันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ สำหรับเรื่องของ Entertainment Complex ในประเทศไทยนะคะ ทีนี้ ก็มี ก่อนหน้านี้มันมีอันนี้ค่ะ มันมีคำเตือนจากกฤษฎีกามาค่ะ มันมีคำเตือนจากกฤษฎีกาว่า
อืม
เอ้ย คิดดูให้ดีๆก่อนนะ เพราะว่าเขาจะต้องถามความเห็นไปยังกฤษฎีกาใช่ไหมคะ ตามขั้นตอนเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องถามความเห็นไปยังกฤษฎีกาว่ากฤษฎีกามองเรื่องนี้อะไรยังไงบ้าง ปรากฏว่าก็มีรายงานว่าทางกฤษฎีกาได้ส่งความเห็นไปให้กับทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน ในความเห็นที่กฤษฎีกาส่งให้กับทางรัฐบาลในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา ด้านกฎหมายของรัฐบาล คือ 1 เขาบอกแบบนี้กฤษฎีกาบอกว่านโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภานโยบายเร่งด่วนที่ 7 บอกว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ กฤษฎีกาเห็นว่าหากนโยบายนี้มุ่งหมายจะพัฒนาพื้นที่เป้าหมายให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นหลัก ซึ่งไปในทำนองเดียวกันกับ Integrated Resort District ของญี่ปุ่น หรือว่ารีสอร์ทขนาดใหญ่บางแห่งในเขตของมาเก๊า หรือ Sunway Resort ในมาเลเซีย หรือ Marina Bay Sands ในสิงคโปร์ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีโรงแรมศูนย์การค้า ศูนย์การแสดงเพื่อความบันเทิง ศูนย์ประชุม โดยสถานบันเทิงครบวงจรเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นดังกล่าวเท่านั้น และอาจมีสถานที่ใดที่จัดให้มีการเล่นคาสิโนด้วยก็ได้ สำนักงานจึงเห็นว่าการที่ร่างกฎหมายดังกล่าว มุ่งหมายเฉพาะสถานบันเทิงครบวงจร ยังไม่สอดคล้องกับนโยบายนี้ของรัฐบาลค่ะ อันนี้ข้อสังเกตแรกนะคะ
อืม
2. หากร่างกฎหมายนี้มุ่งจะจำกัดเฉพาะสถานบันเทิงครบวงจร ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าสถานบันเทิงครบวงจรคืออะไร เป็นโรงแรม เป็นสถานบริการ เป็นร้านอาหาร เพราะแต่ละกิจกรรมดังกล่าวจะมีกฎหมายเฉพาะควบคุมอยู่ ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายในเรื่องนี้อีก เพราะจะมีความซ้ำซ้อน 3. รายงานผลศึกษาเปิดสถานบันเทิงของสภา มุ่งแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมาย แต่สถานบันเทิงครบวงจรในความเข้าใจของประชาชน หมายถึงสถานที่ที่ให้บริการกิจกรรมด้านความบันเทิงหรือสันทนาการอย่างหลากหลาย มิใช่สถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่เล่นการพนัน และสถานบันเทิงนั้นก็มีกฎหมายว่าด้วยสถานบริการควบคุมอยู่แล้ว ปัญหาการลักลอบเล่นพนันในสถานที่ดังกล่าว จึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ และความหย่อนยานในการบังคับใช้กฎหมายของผู้บังคับใช้กฎหมายนั้น กรณีนี้จึงไม่ชัดเจนว่าร่างกฎหมายที่เสนอ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับผลการศึกษาดังกล่าว จะแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมายได้อย่างไร ประเด็นที่ 4 หากรัฐบาลประสงค์จะแก้ปัญหาเรื่องพนันผิดกฎหมาย หรือมีนโยบายที่จะจัดให้มีการเล่นพนันที่ชอบด้วยกฎหมายคือถูกกฎหมายในสถานที่ใดนั้น ก็สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน หรือแก้กฎหมายว่าด้วยการพนันที่ใช้บังคับมาตั้งแต่ปี 2478 เพื่อให้ทันกับกาลสมัย ซึ่งจะแก้ไขปัญหานี้ได้ตรงจุดมากกว่าไปควบคุม การอนุญาตให้จัดตั้ง และการบริหารจัดการสถานบันเทิงครบวงจรเป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของกฤษฎีกาที่ส่งผ่านไปยังรัฐบาลนะคะ
เขาก็เอาตัวนโยบายของรัฐบาลนะก็มาชำแหละให้เห็นว่าตกลงแล้วไอ้คำว่าสถานอะไรนะสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย ถือเป็นพูดภาษาฝรั่งว่า entertainment complex เนี่ยมันนิยามของรัฐบาลนะคืออะไร นะคือกฤษฎีกาบอกถ้าเป็นแค่ร้านอาหารเป็นภัตตาคารเป็นศูนย์แสดงมันมีกฎหมายอยู่แล้วมันจำเป็นต้องเสนอกฎหมายมาซ้ำซ้อนเอาให้มันชัดๆเลยแล้วมันก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของนโยบายถ้าตีความตาม นโยบายที่แถลงต่อสภา นะ ทีนี้มาดูความเห็นอย่างที่คุณณัฐยาเกริ่นว่าคือหลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้รัฐบาลพยายามจะพูดแต่เรื่อง ตัวเลข เรื่องเศรษฐกิจนะเราจะมีรายได้เท่านั้นจะมีการจ้างงานเท่านี้นะแต่ในมุมของนักวิชาการท่านนี้นะครับซึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวันชนะกุลจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ชิตตะวันเนี่ยท่านศึกษาติดตามเรื่องของนโยบาย Entertainment Complex มาตลอดเลยนะครับ บอกว่าเป็นความโชคดีของคนไทยที่คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่ง มีหน้าที่ให้ความเห็นกฎหมายแก่รัฐบาลเนี่ยยังเป็นเสาหลักให้กับบ้านเมืองให้ความเห็นที่ถูกต้องตามหลักนิติธรรม แล้วก็รัฐบาลเองก็โชคดีนะที่มีหน่วยงานนี้คอยชี้แนะทางที่ถูกที่ควรด้วย รัฐบาลควรนำทุกประเด็นที่กฤษฎีกาชี้แนะเนี่ยมาทบทวน อย่างถ้วนถี่ นะเพื่อให้การออกนโยบายสาธารณะเป็นไปอย่างรอบคอบ ไม่สับสนจนทำให้คนไทยส่วนใหญ่มีความกังขาว่าออกนโยบายดังกล่าวมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ นะครับ อาจารย์บอกว่าเห็นด้วยกับทั้ง 6 ข้อที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นมาและในฐานะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาในเรื่องนี้ ขอย้ำ ในถ้อยคำเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมสำหรับการมีคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะการวิจัยพบสาระสำคัญว่าธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมายในอาเซียนมักมีความเกี่ยวพันกับนักการเมือง ทำให้เกิดหายนะต่อประเทศและประชาชนทั้งในมิติเศรษฐกิจและสังคม นะครับ ก็อาจารย์ก็แยกให้เห็นว่ามิติเศรษฐกิจเนี่ย การมีธุรกิจคาสิโนจะซ้ำเติมความยากจนและทำให้ช่องว่างทางรายได้ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นโดยยกตัวอย่างกรณีของฟิลิปปินส์ ในปี 1976 ที่ อดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอส ออกคำสั่งนะ ให้มี หน่วยงานเกี่ยวกับ การออกคำสั่งตั้งหน่วยงานเกี่ยวกับคาสิโนและการพนันของฟิลิปปินส์เนี่ยเพื่อนำธุรกิจพนันขึ้นมาอยู่บนดิน ภายใต้อำนาจของสำนักงานประธานาธิบดี แม้จะอ้างว่าเพื่อเป็นแหล่งเงินสำหรับเอาเงินมาพัฒนาประเทศแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ จากการศึกษาพบว่าเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่คลังส่วนตัวของประธานาธิบดีผ่านโครงการเหล่านี้นะ และยังบอกด้วยว่าขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยากจนข้นแค้น ไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ฟิลิปปินส์เนี่ยมี GDP per capita ต่ำกว่าประเทศไทยแม้จะอนุญาตให้มีคาสิโนหลายพื้นที่มาเกือบ 50 ปีแล้วก็ตาม ในขณะที่มิติทางสังคม การวิจัยโดยใช้ข้อมูลปี 2010 ถึง 2020 ของประเทศในอาเซียน เอามาเทียบค่าเฉลี่ยการอนุญาตกับไม่อนุญาตให้มีคาสิโนเนี่ยพบว่า ประเทศที่ไม่อนุญาตให้มีคาสิโนมีอัตราฆาตกรรมอยู่ที่ 1.97 รายต่อประชากร 100,000 คน ในขณะที่ประเทศที่อนุญาตให้มีคาสิโน กลับมีอัตราฆาตกรรมอยู่ที่ 2.47 รายต่อ 100,000 คนแปลว่าประเทศที่อนุญาตให้มี คาสิโนอย่างถูกกฎหมายเนี่ยมีการฆาตกรรมมากกว่าประเทศที่ไม่มีการอนุญาต นะฮะส่วนเรื่องของการข่มขืน ประเทศที่ไม่อนุญาตให้เปิดคาสิโนมีอัตราข่มขืนอยู่ที่ 1.8 รายต่อประชากร 100,000 คน แต่ประเทศที่อนุญาตให้เปิดคาสิโนมีการข่มขืนอยู่ที่ 4.08 รายต่อประชากร 100,000 คน เพราะฉะนั้นการอนุญาตให้มีบ่อนถูกกฎหมายไม่ได้ทำให้บ่อนผิดกฎหมายหรือการพนันออนไลน์หมดไป ยกเว้นประเทศสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยอาจารย์บอกว่าที่ยกเว้นเพราะอะไรเพราะรัฐบาลเขามีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง นะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนของนักการเมืองจากนโยบายนำธุรกิจใต้ดินมาอยู่บนดินและคุ้มครองชีวิตประชาชนรัฐบาลจึงยังไม่ควรผลักดันคาสิโนจนกว่าประเทศไทยจะมีการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพและการคอร์รัปชันลดต่ำลงในระดับใกล้เคียงกับประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่า ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยประเทศที่มีคาสิโนถูกกฎหมายมีปัญหาการฆาตกรรมการข่มขืนร้ายแรงกว่าประเทศที่ไม่อนุญาตให้มีคาสิโน และผลการศึกษาโดยใช้แบบจำลองก็ชี้ชัดว่าการมีคาสิโนถูกกฎหมายในอาเซียน ทำให้อัตราการข่มขืนเพิ่มขึ้นถึง3รายต่อประชากร 100,000 สอดคล้องกับผลการศึกษาที่ใช้ข้อมูลของอเมริกา ดังนั้นครม.ต้องบริหารประเทศให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขและสวัสดิภาพของประชาชนจึงควรทบทวนนโยบายเปิดสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนถูกกฎหมายรวมอยู่ด้วย เพราะในขณะที่นักการเมือง รวมถึงญาติพี่น้องนักการเมืองส่วนใหญ่ร่ำรวย นะแต่ว่าประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศที่มีชีวิตปกติต้องเดินถนนขึ้นรถเมล์ปัจจุบันก็ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตจากคนติดยาเสพติดหรือของมึนเมาอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเลขเรื่อง ไอ้การจ้างงานที่รัฐบาลยกมาว่าจะเพิ่มขึ้น 9,000 ถึง 15,300 ตำแหน่งเนี่ยนะครับ นะ ก็ อันนี้เป็นตัวเลขที่รัฐบาลเขายกขึ้นมาแต่ว่าในมุมของอาจารย์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของ ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะคือตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่า ตัวเลขที่อาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยเขาไปศึกษา แบบเป็นวิทยาศาสตร์จากประเทศที่มีการเปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายมา ว่าเทียบกันเลยว่าไอ้ประเทศที่ไม่มีคาสิโนเนี่ยตัวเลขมันเป็นแบบนี้ประเทศคาสิโน ตัวเลขมันเพิ่มมากกว่ายังไงอันนี้มิติทางสังคม นะฮะทั้งเรื่องการฆาตกรรมเรื่องการข่มขืนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องให้มองในมุมพวกนี้ด้วยนะ
อืม คืออาจารย์ก็มองว่า คือถ้าคือเราจะเห็นว่าคนที่เห็นด้วยกับเรื่องเนี้ยก็เหตุผลสำคัญของเขาก็คือไหนๆคนไทยก็เล่นอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อย่าดัดจริตเอามันขึ้นมาบนดินแต่อาจารย์มองว่าจริงๆถ้าหากว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องการปราบปรามพนันผิดกฎหมายเนี่ย
อา อืม
หน้าที่ของรัฐบาลที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 53 บัญญัติว่ารัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่การแก้ปัญหาบ่อนผิดกฎหมายด้วยการตั้งคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
คือนึกออกไหมคือแบบว่าถ้าคุณจะแก้ไขปัญหาพนันผิดกฎหมายคุณต้องไปกฎหมายมันมีอยู่แล้วคุณก็ไปจัดการเรื่องนั้นอย่างเคร่งครัดไม่ใช่ว่าไปแก้ปัญหาด้วยการตั้งคาสิโนให้มันถูกกฎหมายซะเลย
เออๆ อืม อืม
มันก็จะได้ไปแก้ปัญหา พนันผิดกฎหมายได้ซึ่งมันแบบ คนละเรื่องคนละราวกันเลยอะค่ะแต่มันกลับจะยิ่งทำให้ ประชาชน มอมเมากับเรื่องของการพนันมากขึ้นไปอีก นะคะ
อืม
นี่ยังไม่นับรวมแนวความคิดเรื่องของการเอาพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินอีกนะคะ
อา
<chuckles> ใช่ไหมกลายเป็นว่าโอ้โฮ
คือต่อไปก็จะมีทั้งใต้ดินบนดิน ผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายก็คือเล่นกันเอาตามสะดวกเลยจะเอาแบบไหน
เต็มที่ เต็มที่เต็มที่เลยเสรีมาก
นะ
นะคะจะกลายเป็นแบบคนไทยเสรีกับเรื่องของการพนันมากๆซึ่งอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วจริงหรือไม่
อืม อืม นะ
เออ
คือไอ้ตรรกะแบบเนี้ยถ้าแก้ไม่ได้ก็ทำให้มันถูกต้องเสียเลย ยิ่งถ้าใช้ตรรกะเดียวกันนี่นะคุณหนิง เรามีปัญหาเรื่องแบบมือปืนรับจ้างใช่ไหมไปยิงคนอย่างงู้นอย่างงี้เนี่ยนะเออ ทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้ถูกไหม ก็ทำให้มันถูกกฎหมายอย่างงั้นด้วยเหรอ
ค่ะ
เป็นธุรกิจมาลงทะเบียนจะฆ่าใครอะไรยังไง
<chuckles> ลงทะเบียนมือปืนอย่างเงี้ยเหรอลงทะเบียนมือปืนรับจ้างเงี้ยโอ้โฮ
เออ คือมันเป็นผมว่ามันเป็นตรรกะที่แบบพิลึกพิลั่นอะนะ
โอ้โฮ
เออ แล้วอย่าลืมนะว่าอย่างที่อาจารย์เขาวิจัยมาเนี่ยว่า คนมักจะยกสิงคโปร์ แต่คุณอย่าลืมเนี่ย สิงคโปร์เนี่ยมาตรฐานในการ บังคับใช้กฎหมายเขาเป็นยังไง ต่างจากบ้านเราไหม
อืม
ถูกไหมครับ
อืมถูกค่ะ
เออ มาตรฐานในการทุจริตคอร์รัปชันเขาดีกว่าบ้านเราขนาดไหน
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปดูฟิลิปปินส์น่ะอาจารย์ยกตัวอย่างฟิลิปปินส์น่ะมีมาก่อนเราเนี่ยแล้ววันนี้ประชาชนฟิลิปปินส์เป็นยังไงอะ เขามีคาสิโนมาตั้งนานแล้วอะ
อืม อืมหรือประเทศเพื่อนบ้านเราอะใช่ไหมที่มีคาสิโนอะแล้วเป็นไงเขาร่ำรวยขึ้นมาแบบเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่ามันก็
ฟิลิปปินส์เนี่ยครับ เออ อาข้างๆติดๆกันน่ะ เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม ไอ้เมืองที่มันมีบ่อนการพนันไอ้แหล่งการพนันมันส่วนหนึ่งเท่าที่เราได้ยินข่าวมามันก็จะกลายเป็นออฟฟิศของพวกมิจฉาชีพใช่ไหม
อืม
เออ แก๊งคอลเซนเตอร์อะไรต่างๆก็ไปเช่าตึกอยู่เดียวที่เดียวกันกับไอ้ตึกที่มีบ่อนนั่นน่ะ
อืม อืม
เออ คือ มันต้องคิดให้เยอะๆอะนะอย่าไปคิดเอามาโชว์เป็นนักการเมืองชอบเอามาโชว์ตัวเลขเฉยๆว่านี่ในยุคเขาเขาสร้างงานได้เท่านั้นเท่านี้นะ GDP ขึ้นเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์
ค่ะ แต่อันนั้นมองในแง่ดีไงแล้วมองในแบบ
เออแล้ว อืม
ประเมินในแง่ดีอะเพื่อที่จะให้เห็นว่ามันดีจริงๆนะกับการมีเนี่ย แต่ว่าพอสถานการณ์ความเป็นจริงพอมันเกิดขึ้นแล้วสร้างขึ้นแล้วเนี่ยมันจะถอยกลับมามันก็ยากแล้วนะคะ
อา อา
อืม
คือ
อืม
สิ่งที่จะได้เลยทันทีเลยก็คือ คนที่ต้องการใบอนุญาตน่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ทุกๆใบการใบอนุญาตใหญ่ๆแบบเนี้ยนะ ถามประชาชนเถอะเขาเชื่อเหรอว่ามันไม่มีนอกมีในอะ มันไม่มีใต้โต๊ะอะ
<chuckles>
ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
เนี่ยเกิดคนนี้คุณสมมุติคุณหนิงเนี่ยได้ใบอนุญาตมาคุณหนิงเป็น มี connection กับนักการเมืองใช่ไหม คุณหนิงไม่ทำเองคุณหนิงก็ไปขายต่อ บวกกำไรไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรที่มันขอยากๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เพราะบ้านเรามันมีปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันไง เออ
ค่ะ
คุณนี่ๆๆอันนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคุณเว FC เราเนี่ยอยู่ออสเตรเลีย บอกคาสิโนที่นี่คือที่ออสเตรเลียมีแต่คนหัวดำเข้าไปเล่นทั้งนั้น
อืม
นะ
ตอนหนิงไปเชียงรายแล้วก็แวะไปที่ เชียงแสนน่ะค่ะเชียงแสนมันคืออยู่ตรงข้ามกับ
อา
คาสิโนของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมที่จีนมาลงทุนน่ะ
อาๆสามเหลี่ยมทองคำอะไรนั่นน่ะนะอา
เออคนไทยทั้งนั้นเลยพี่ที่จอดรถอยู่จอดรถตรงเชียงแสนแล้วก็นั่งเรือข้ามไปที่ไปเล่นฝั่งนู้นน่ะ
อา
คนไทยทั้งนั้นเลย โอ้แล้วคุณคิดดูสิว่าถ้ามันมีในบ้านเราแล้วแบบคนไทยก็มัวแต่หวังมีความหวังกับ
นี่ไงเงินเรา จะได้ไม่รั่วไหลไปเขาจะคิดแบบนี้เขาจะบอกว่าเงินเราจะได้ไม่รั่วไหลไปต่างชาติ
หือ โอ้โฮ แน่เหรอคะว่ามันจะไม่รั่วไหลอะอย่างน้อยมันรั่วไหลไปเข้ามือของเจ้ามือแน่นอนเพราะคุณจะหมดเนื้อหมดตัว
<chuckles> อืม
แล้วยังไม่นับรวมพอหมดเนื้อหมดตัวคุณไปกู้หนี้ยืมสินแล้วก็ยังไม่นับรวมว่าพอคนหมดตัวปุ๊บบางคนก็ใช้วิธีคิดสั้นด้วยการไปจี้ปล้นคนอื่น
อืม อืม
มันถึงมีไอ้สถิติคดีฆาตกรรม ทางอาชญากรรมเพิ่มขึ้นน่ะที่อาจารย์เขาโยงอะอาจจะโยงในมุมนี้ก็ได้นะว่าพอคนหมดตัว
ใช่ๆ
แล้วจะไปกู้หนี้ยืมสินใครไม่ได้อะก็ต้องไปจี้ปล้นคนอื่นเพื่อที่จะเอาเงินมาเอาคืนน่ะเพราะเขาคือคนที่ผีพนันเข้าสิงอะเขาจะไม่หยุดใช่ไหมเพราะเขารู้สึกว่าขออีกสักตาขออีกขออีก
อา อืม
เพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะโชคดีแล้วก็จะได้เงินที่เสียไปกลับคืนมาแล้วมันก็จะอยู่ในนั้นน่ะเป็นผีสิงอยู่ในนั้นน่ะ แล้วเราต้องการเห็นคนของเราเป็นแบบนี้เหรอคะ
อืม
อืม
คือไอ้ตัวเลขพวกนี้นะที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังเนี่ยไม่ใช่มันลอยๆนะมันมีที่มา ว่าทำไมประเทศนี้ตัวเลขนี้ต่ำประเทศนี้ตัวเลขนี้สูงมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขมันสูงมันต่ำไง เขาก็ดูว่าอะไรที่มันแตกต่างกันอ๋อไอ้นี่มีคาสิโนไอ้นี่ไม่มีคาสิโน ตัวเลขมันเลยแตกต่างกัน อีกหน่อยเราก็คง เราจะสอนหนังสือเด็กยังไงอะ อบายมุข หนทางแห่งความเสื่อมมีอะไรบ้างวิชาศีลธรรม 1ใช่ไหมไม่คบคนชั่วเป็นมิตรไม่นู่นนี่นั่นไม่เล่นการพนันดนตรีกีฬาอะไรเนี่ยนะอะไรนะ
<chuckles>
ทิศทั้ง8อะ อา
เรา
อบายมุข
ต้องยกอันนี้ออกแล้วนะเรื่องไม่เล่นการพนันน่ะเพราะเด็กจะย้อนถามกลับมาว่าอ้าวแล้วทำไมการพนันบ้านเราถึงถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นต้องยกอันนี้ออกไปเลยนะบทเรียนเนี้ย
เออยกออกเลยการพนันน่ะ เออ
<chuckles> ไม่งั้นจะตอบเด็กไม่ได้ <chuckles>
เออ